สวัสดีค่ะ มีข่าวเรื่องไฮโซปลอมมานำเสนอ ไฮโซปลอมโลกสองใบอาศัยจังหวะตำรวจเผลอ พุ่งตัวกระโดดระเบียงชั้น 3 สน.โคกคราม ได้รับบาดเจ็บ หลังจากที่รายการโหนกระแส ได้พูดคุยกรณี คณะริญญารัตน์นักแสดงสาวร้องเรียนไปยัง กันจอมพลัง ถึงพฤติกรรมของชายรายหนึ่ง อ้างตัวเป็นผู้มีตำแหน่งสูงในแวดวงราชการ การเมือง ทั้งยังแอบอ้างเบื้องสูงหลอกคบหาจนถึงขั้นจะแต่งงานด้วย โดยมีการนำทองคำหนัก 50 บาทและแหวนเพชรมามอบให้ ก่อนที่ต่อมาคณะจะได้รับแจ้งจากผู้หวังดีว่าฝ่ายชายมีภรรยาอยู่แล้ว และเมื่อจะนำทองไปคืนให้ฝ่ายชายก็พบว่ามีรอยถลอก จึงตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นทองปลอมนั้น ระหว่างที่รายการโหนกระแสออกอากาศชายคนดังกล่าวไปยืนที่ระเบียง จนเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจต้องไปเกลี้ยกล่อม มีการขอให้ปิดรายการหยุดออกอากาศอ้างว่าผมกดดัน แต่สุดท้ายก็นำตัวลงมาได้สำเร็จและเดินทางไปยังสน.โคกคราม ซึ่งระหว่างนั้นเจ้าตัวไม่ได้พูดอะไรมากผู้สื่อข่าวพยายามถามว่า มีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหาจริงหรือไม่เจ้าตัวก็ยืนกรานปฏิเสธบอกแต่ว่าไม่จริง ล่าสุดเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.โคกครามนำตัวชายคนดังกล่าวมาสอบสวนที่ห้องสอบสวนชั้น 3 ของโรงพัก และอยู่ระหว่างการรอตรวจปัสสาวะเจ้าหน้าที่ให้ชายคนดังกล่าวสงบสติอารมณ์ภายในห้องป้องกันและปราบปราม โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมดูแลอยู่ด้วย จากนั้นชายคนดังกล่าวได้ขอตัวออกไปเข้าห้องน้ำ ก่อนจะอาศัยจังหวะวิ่งพุ่งตัวออกไปทางระเบียงกระโดดลงจากชั้น 3 หล่นกระแทกหลังคาสังกะสีบริเวณด้านล่าง ก่อนจะกระเด็นตกลงไปที่พื้นริมฟุตบาทในลานจอดรถด้านหลังโรงพัก ได้รับบาดเจ็บ เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยจากมูลนิธิร่วมกันอยู่ได้เข้าปฐมพยาบาลเบื้องต้น และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงเพื่อรับการรักษาขณะนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดถึงอาการบาดเจ็บ ถ้าเรื่องนี้มีความคืบหน้าจะรีบมาอัปเดตนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ